ไม่มีศัพท์ ภาษา คอมพิวเตอร์ สมัยก่อน หลังๆไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าจะใช้กันก็ได้ คำนี้ไม่ทราบว่าเคยได้ยินคำว่าวิซิวิกไหม วิซิวิก อืมไม่ได้เป็นคำย่อวิซิวิกคือ what you see is what you get วิซิวิก นี่อานิสงส์ ของการมาอยู่กับธรรมชาติ คือมาอยู่ในโลกที่เป็นวิชีวิตโดยแท้ คือธรรมชาติที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่มีชั้นเชิงไม่มีลับลมคมในธรรมชาติ ตรงไปตรงมาอยู่เสมอ เรามาอยู่กับธรรมชาติ เรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่ไม่มีที่สงสัย ทุกอย่างมันตรง ตามเหตุตามปัจจัย มาอยู่กับธรรมชาติ เราก็เข้าใจและมีโอกาส จะเข้าใจ เรื่องความ สัมพันธ์เรื่องอาศัยกันของสิ่งทั้งหลาย หลังเรา ก็มีศัพท์เหมือนกันศัพท์ ระบบนิเวศ ศึกษาระบบนิเวศศึกษา นิเวศวิทยา หน้านิเวศวิทยาเป็นวิชาวิชาการ ที่น่าสนใจมากสำหรับชาวพุทธ เพราะเป็นวิชาการหนึ่งที่โยงไปถึงหลักธรรมโดยตรง เข้าใจความสัมพันธ์ ระหว่าง สิ่งต่างๆที่เป็นส่วนประกอบของธรรมชาติ เห็นว่าแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็มีผลใหญ่ ก็ได้ อย่างเคย อ่านเรื่อง ผู้ นักปีนเขา ขึ้นอยู่บน ยอดเขา อาหารก็หมดอะไรก็หมด ไม่มีเพื่อน ไม่มีโทรศัพท์ ติดต่อใครไม่ได้ จะตายแล้ว ก็เห็นหนูตัวหนึ่ง อ้วน มันเกิดหิวปกตินี่เห็นหนูไม่หิวนะแต่ว่าถ้า จะตายแล้วหิวได้เหมือนกัน ท้ายก็ ฝืนใจฆ่า หนู กินหนูเอาชีวิตรอดได้มีกำลังลงเขาได้ คิดว่าก็แลกชีวิตหนูตัวเล็กๆสำหรับชีวิตมนุษย์ ว่าจะตั้งใจได้ว่าต่อจากนี้ไป ก็จะ ถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้กับหนูก็ได้ แต่ปัญหา ก็คือ หนูตัวนั้นก็ตัวแบบอยู่เฉยๆแต่ที่จริงมีหน้าที่ กิน แมลง ที่เป็นโรค เพราะว่า หนูตัวนี้ตัวอ้วนตัวอายุมาก จะไล่แมลง เหมือนหนูตัว ตัวอื่นไม่ได้ ต้องอาศัยแมลงป่วย แมลงที่เป็นโรคที่กินได้ง่าย คือคนที่ฆ่าหนูคิดว่าโอ้หนูตัวนี้มันแก่แล้วมันมันมันไม่ไหวอยู่แล้วแต่ที่จริงมันก็ยังมีงานทำ ก็กิน แมลงที่เป็นโรค พอแมลงที่เป็นโรคไม่มี ไม่มีหนูกิน มันก็ ขยายพันธุ์มันไม่ตายง่าย โรคนี้เลยแพร่ขยาย แมลงเลยสูญพันธุ์ เกือบจะสูญพันธุ์ แมลงมีหน้าที่ ต่อพืช พอแมลงไม่ทำหน้าที่ต่อพืชต่างๆพืชตาย พืชไม่ทำหน้าที่จับดิน สุดท้ายดินถล่ม ดินถล่มที่หมู่บ้าน คนตายเป็นสิบสิบศพ นี่ก็เป็นนิทานหนึ่งที่จะเห็นว่าเอตัวตัวนิดเดียว หรือว่าสัตว์ที่ว่าเอชีวิตแค่ชีวิตเดียวชีวิตเล็กๆไม่น่ามี ความสำคัญอะไร จริงว่ามีสำคัญมาก นี่ก็เป็น เรื่องนิเวศที่น่าสนใจ เพราะมาอยู่กับธรรมชาติ มันก็สอนให้เราเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกที่เราอยู่อาศัยเข้าใจความสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อม นี่ หลักการศึกษาของพวกเรา แล้วก็อธิบายมีรูปของภาวนาสี่ ข้อแรกคือความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง ระหว่างมนุษย์กับโลกฝ่ายวัตถุ เป็นเริ่มตั้งแต่วัตถุที่ใกล้ชิดที่สุดที่เรารับผิดชอบโดยตรงก็คือร่างกายตัวเอง นี่คือวัตถุ ที่เราต้องศึกษารู้เท่าทัน แม้ตั้งแต่เรื่องว่าควรจะกินอาหารอะไร อย่างไรในปริมาณไหนในเวลาไหน ควรจะพักผ่อนเวลาไหนอย่างไรกี่ชั่วโมงจึงจะพอดีกับความต้องการของร่างกาย เราก็ต้องศึกษาในในเรื่องการออกกำลังกาย ควรจะเป็นเวลาให้กับการออกกำลังกายวันหนึ่ง กี่นาทีกี่ชั่วโมงออกกำลังกายอย่างไงมันจึงจะเหมาะกับร่างกายของเรา นี่เป็นต้นนี่แหละก็เรียกว่าวิชา วิชาสำคัญมาก มีปัญญาในการปฏิบัติต่อร่างกายของตัวเอง พอขยายวงออกไปก็คือความสัมพันธ์ กับ วัตถุสิ่งของรอบตัว ที่เราสมมติกันว่าของเรา และที่เราใช้สอยเป็นประจำ เป็นพวกเทคโนโลยี ความสัมพันธ์ กับ คอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์ กับ ทีวีกับเครื่องบันเทิงต่างๆเครื่องสื่อสารต่างๆอยู่ใน สภาพที่ว่าพอดีไหม เรา สามารถเอาคำว่ามัตตัญญูตามัตตัญญูตาคำว่าพอดีมาคิดมาพิจารณาเป็นหลักตัดสินในการใช้สอยสิ่งเหล่านี้ได้หรือยัง นี่ก็คือการศึกษา ทางพุทธปัญญาของเรา ศึกษาทำความรู้ความเข้าใจในชีวิตจริงของเราไม่ใช่ชีวิตในตำราในชีวิตจริง แบบนี้เราเรามีปัญหามากเพราะว่าคนเราอยู่ในเมือง แปลกแยกจากธรรมชาติอยู่ในโลกที่มนุษย์สร้างกลางวันกลางคืนไม่ค่อยจะรู้จัก พระอาทิตย์พระจันทร์ก็ไม่ค่อยรู้จักพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงเลย คนกรุงเทพนี่แทบจะไม่เคยเห็นเลย หากคำว่าพระอาทิตย์ขึ้นนี่เคยฟังแต่ชื่อ แต่ไม่เคยเห็น เพราะนอนตื่นนอนดึกตื่นสายส่วนใหญ่ นี่ มาอยู่กับธรรมชาติคือกลับมาอยู่กับของจริง แล้วอยู่ในเมืองในความสัมพันธ์ระหว่างนิสัยใจคอการกระทำการใช้ทรัพยากรธรรมชาติกับผลกระทบต่อธรรมชาติ เราอาจจะเคยอ่านหนังสือเคยดูสารคดีแต่ว่าไม่ถึงใจ แต่เมื่อมันไม่อยู่ในธรรมชาติที่เห็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการกระทำความกอบโกยความเห็นแก่ตัวการคิดการวางแผนในระยะสั้นของมนุษย์ ก็เป็นความความรู้ที่สำคัญมาก เพราะเรากำลังทำลายโลก ที่เรา อยู่อาศัย ล่าสุด ท่านอาจารย์อ่านบทวิจัย จากมหาวิทยาลัยฮาวาย จึงรวบรวม ผลการวิจัยเรื่องภาวะโลกร้อน ก็กะว่าภายในยี่สิบปี กรุงเทพคงอยู่ไม่ได้ ไม่ใช่นู่นอีกห้าสิบปีร้อยปีสองร้อยปีแค่ยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเป็นไปได้สูงว่ากรุงเทพจะอยู่ไม่ได้แล้ว นี่ก็ไม่ใช่ ธรรมชาติล้วน เป็นธรรมชาติที่วิปริตไปเพราะการกระทำของมนุษย์ นั้นก็อยากให้เราสนใจเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมให้มาก เราอยากจะโดยเฉพาะในกรณีหรือว่าในแง่ที่มนุษย์เรามีส่วนอนุรักษ์มีส่วนทำลาย ในการรับผิดชอบ การกระทำของพวกเราต่อธรรมชาติให้มีผลกระทบ ให้น้อยที่สุด ให้มีส่วนในการอนุรักษ์ให้มากที่สุด เพราะว่าในอนาคต พวกเราอายุมากแล้วมีลูกมีหลานแล้ว คุณยาย คุณปู่เนี่ยใช่ไหมตอนที่มนุษย์กำลังทำลายโลกเนี่ย คุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในฐานะเป็น ชาวพุทธเคยได้ทำอะไรบ้างเพื่อแก้ปัญหาหรือว่าป้องกันปัญหา นี่เราคิดอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน ว่าในอนาคต เราเราเราเป็นผู้ปกครองเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายเนี่ยเราก็จะกล้า ต่อให้มันจะมีคำตอบให้กับลูกหลานเราได้หรือไม่ นั้นเรามาอยู่ในในโลกนี้ เราก็ได้ทดสอบตัวเอง หลายอย่างมาอยู่เราเป็นคนขี้กลัวมากน้อยแค่ไหนกลัวอะไรมั่งกลัวแบบมีเหตุผลกลัวไร้เหตุผล เราก็ธรรมชาติแต่เราก็จะ โกหกตัวเองยาก มันก็เป็นการทดสอบคุณธรรมของตัวเองความอดทน ความ ความมุ่งมั่นความขยันหลายอย่างเราจะรู้ตัวเพราะว่า อยู่ในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไม่มีที่หลบ ไม่เหมือนอยู่ในอยู่ในโลกที่มนุษย์ปรุงแต่งมีที่หลบมีที่ มีที่เสแสร้งได้ที่นี่เราก็ต้องอยู่กับความจริง พระพระกรรมฐานจึงชอบมาอยู่กับ ธรรมชาติแบบนี้ มันก็เราก็มาอยู่แบบชั่วคราวมาเยี่ยมเยียน แต่หวังว่าทุกคน ก็ได้ ก็ได้ขอคิดก็ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย ที่สำคัญก็ พอเรา มาอยู่ในที่สงบ เราก็จะสำนึกในความไม่สงบของตัวเองได้มากขึ้น อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีมันเป็นการเตือนสติ ในความสงบถึงแม้ว่าสิ่งแวดล้อม ดีหมดเลยสงบหมดเลย ถ้าเราไม่ทำงานเราไม่รับผิดชอบไม่ขยันในการฝึกจิต สิ่งแวดล้อมนี่สงบเหมือนสวรรค์เราก็ไม่สงบอยู่ดี ตอนตอนท่านอาจารย์บวชใหม่ๆมีโอกาสติดตามหลวงปู่ชา ไปที่สาขาโอ้มีความสุขมาก ได้อุปถากท่านเป็นครั้งแรก แล้ววัดก็สวยงามมาก แล้ว กุฏิที่อยู่อาศัยก็ดีอะไรก็ดี อาตมาก็เดินตามท่านนะบอกว่าโอ้วัดนี้มันน่าอยู่นะ หลวงพ่อ รู้สึกมันดีมากมันดี หลวงพ่อชาท่านหันไปพูดกับอาตมาท่านบอกว่าอืม วัดนี้มันดีทุกอย่างเลยไม่ได้สิ่งเดียวที่ไม่ดี ว่าอะไรครับเนี่ยตัวช่อนั่นแหละยังไม่ดีเลยว่า หมายถึงอาตมายังไม่ดีอย่างอื่นดีหมด นั่นถ้าสิ่งแวดล้อมดีหมดแต่ตัวเราไม่ดี มันก็ไม่มีความหมายเท่าไหร่ใช่ไหม เนี่ยมันเหมือนกับ เหมือนกับหม้อหม้อแกง หม้อแกงเนี่ยมัน เอ่อหม้อใหญ่ๆแกงอร่อยอร่อยมากแต่แมลงวันตัวเดียวเนี่ยทำให้ไม่มีใครอยากกิน ชีวิตเรามันดีทุกอย่างแต่จิตใจเราไม่ดีสักอย่างนะความคิดเกิดขึ้นกิเลสเกิดขึ้นแม้แต่ตัวเล็กมันทำว่ามันเสียหมด นั้นก็ขออนุโมทนาในทุกคนที่ได้มีการเสียสละและโดยเฉพาะเราก็ชื่นชมเวลาทำงานทุกคนก็ช่วยเหลือกันอย่างดีอารมณ์ดีไม่มีใครงอแงไม่มีใครลบงานทุกคนพยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นภาพที่สวยงามมาก โดยเฉพาะโดยโดยรวมแล้วคราวนี้ก็มาด้วยความสำรวมระวังพอสมควรความตั้งอกตั้งใจพอสมควรก็ขออนุโมทนาทุกคน
หันธรรมยังโอวาทกาถาสาธุการังปทามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ